สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องเฮาผู้เลี้ยงควายทุกทุกท่านนะครับผม นะครับมื้อนี้มาอยู่กับคอกควายน้องบีมเนาะครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นะครับมื้อนี้น้องบีมนำมาฝากพี่น้องเฮาอยู่จักโตครับ
มื้อนี้มีสี่ตัวสี่รายการกันเลยจ้า
นะครับมีมาให้เลือกชมอยู่สี่รายการ
แม่นจ้า
นะครับมื้อนี้มีควายงามพันธุกรรมดีนะครับพี่น้องครับผม สายพันธุกรรมควายยักษ์ควายงามเลยครับมื้อนี้
จ้า
นะครับนำมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่านะครับผมฝากที่ตั้งนะครับ
จ้าที่ตุที่ตั้งเขาก็อยู่บ้านกันนวลจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดสองหกเจ็ดเก้าหนึ่งห้าสองสามจ้าเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามกันได้คือเก่าจ้า
เหมือนเดิมเช่นเคยครับพี่น้อง
แม่นจ้า
นะครับผมผู้ใดอยู่ใกล้หรือว่าผ่านมาทางนี้เนาะครับมาชมตัวจริงได้ที่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น
จ้า
นะครับผู้อยู่ไกลก็สามารถสอบถามทางเบอร์โทรหรือว่า add ไลน์ได้นะครับ
แม่นจ้า
นะครับพี่น้องบ่เป็นการเสียเวลามาชมเลยครับ รายการแรกตัวนี้เอารายละเอียดเพิ่นนะครับ
รายละเอียดตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อบิ๊กอุทัยจ้ะ
นะครับลูกสาวบิ๊กอุทัย
แม่นจ้ะอายุสิบเก้าเดือนจ้ะ
โอ้ครับพี่น้องเบิ้งเลยครับตัวนี้ฟันน้ำนมอยู่นะครับ
แม่นจ้ะสาวสาวหน่อยฟันน้ำนมอยู่เลยจ้ะ
กระดูกแข้งขาครับให้พี่น้องโฟกัสไปเรื่องแข้งขาเพิ่น
แม่นจ้ะ
หน้าตาค้นเขาใหญ่นะครับตัวนี้สูงไรปานใดครับ
ตัวนี้เพิ่นสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามบวกลบจ้ะ
เบิ้งเอาครับพี่น้อง ความใหญ่นะครับผมอายุหน่อยๆครับพี่น้องตัวนี้
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องผู้ใดหาอยู่นะครับเป็นควายพันธุกรรมควายยักษ์นะครับผม
จ้ะ
สายเลือดอุทัยชัดเจนนะครับตัวนี้
แม่นจ้ะ
ทายาทของพ่อบิ๊กอุทัย
จ้ะ
นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาแต่ไกลๆปานควายผูครับพี่น้อง
จ้ะ
เบิ้งครับตัวนี้แข้งขาหน้าตาใหญ่ นะครับแม่เพิ่นใหญ่ปานใดครับ
แม่เพิ่นเป็นสายเพชรอุดรจ้ะเพิ่นแม่เพิ่นสูงอยู่ร้อยสี่สิบเจ็ดจ้ะ
นะครับผมเพชรอุดรบวกสายอุทัยเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับพี่น้องเบิ้งความใหญ่นะครับผมโครงสร้างกระดูกม้าเด่นเลยครับพี่น้องตัวนี้นะครับเนื้อหนังครับพี่น้องไปเติมเอาจักน้อย
แม่นจ้ะ
นะครับผมรับรองว่าอนาคตไกลแน่นอน
จ้ะ
นะครับร้อยห้าสิบบวกนี่ไม่เห็นแน่นอนครับตรงสิครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับ ควายงามๆตัวใหญ่แบบนี้นะครับโครงสร้างดีนะครับสายเลือดชัดเจนนะครับพี่น้องนะครับตัวสีแบงพี่น้องเข้าไปหลายเป็นไหนครับ
ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นจ้ะ
ห้าหมื่นเก้าพันบาท
แม่นจ้ะราคาดีลดได้ต่อรองกันได้คือเก่าจ้ะ
ครับพี่น้องถือว่าราคาก็เปิดให้พี่น้องต่อรองนะครับ
จ้ะ
มีงบมีทุนเท่าใดก็โทรมาคุยกัน นะครับรายละเอียด กันทางเบอร์โทรหรือว่า add ไลน์ขอรูปเพิ่มเติมได้
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับพามาเบิ้งหน้าตาใบหูครับพี่น้องหูใหญ่ใบตองสาดเนาะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับเบิ้งโค้นเขาเบิ้งครับพี่น้อง นะครับหัวกระบาลใหญ่นะครับเดี๋ยวก้มหน้าเพิ่นลงจักน้อยนะครับพี่น้องเบิ้งเอา นะครับตาแต้มเบ้าตางามนะครับตัวนี้ กระดูกนะครับกระดูกเขาใหญ่นะครับพี่น้องเบิ้งครับกระดูกขานะครับโค้นเขา
ขานี่บักไงนะจ้ะนี่
เบิ้งครับพี่น้องขาปานควายผูครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับกำไลขาดหนาหลังมีทั้งคู่เลย
จ้ะ
นะครับสวยๆแบบนี้ นะครับพี่น้องเบิ้งเอาครับผมสันคอใหญ่ๆนะครับผมตรงนี้เป็นตุ้มเพิ่นฉีดยาจักน้อยเนาะครับ
แม่นจ้ะ
ยาถ่ายพยาธิเพิ่นครับพี่น้องนะครับ เบิ้งครับผม สวยๆเลยครับลำโตเพิ่นนี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวจุ่งเพิ่นยางกับพี่น้องเขาเบิ้งครับบัดนี้
หู้เชื่องเป็นตาเลี้ยงดีจ้ะควายหน่อยตัวนี้
นะครับลักษณะท่าเดินท่ายางเพิ่น นะครับสวยๆเลยนะครับพี่น้อง นะครับบ่มีตำหนิไซเนาะครับ
แม่นจ้ะบ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับผมแม่สาวน้อยนะครับ
สาวน้อยฟันน้ำนมจ้ะอายุสิบเก้าเดือน
นะครับ
กับความสูงตอนนี้เพิ่นอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามบวกลบจ้ะ
เป็นลูกสาวของพ่อ
เพิ่นเป็นลูกสาวของพ่อบิ๊กอุทัยจ้ะ
บิ๊กอุทัยนะครับพี่น้อง
แม่จ้ะส่วนแม่เพิ่นนี่เป็นสายเพชรอุดรสูงร้อยสี่สิบเจ็ด
นะครับพี่น้องเบิ้งเอาครับผม กระดูกใหญ่ๆจังซี่ครับพี่น้องบ่ควรพลาดเอาไปพัฒนานะครับพี่น้องตัวนี้ก็แบ่งไว้ในราคา
จ้ะ ราคาเปิดไว้หาหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
สอบถามกันในเหมือนเดิมเนาะครับ
แม่จ้ะ
เราลองเลยครับพี่น้องแล้วก็จะส่งให้ฮอดหน้าคอคือเก่า
จ้ะ
นะครับสวยๆแบบนี้ครับไปเบิ้งกับรายการต่อไปครับ
จ้ะ
มาเบิ้งครับพี่น้องนะครับผมกับตัวที่สองนะครับตัวนี้
จ้ะ
อะไรอยากเป็นนะครับ
รายละเอียดตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อเจ้าไม้จ้ะอายุเจ็ดเดือนสาวน้อยแล้วจ้ะตัวนี้
สูงไรเป็นไดแล้วครับ
สูงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบจ้ะ
ร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับผมเบิ้งครับพี่น้องนะครับลูกสาวเจ้าไม้
แม่จ้ะ แม่จ้ะลูกสาวเจ้าไม้อายุเจ็ดเดือนจ้ะ
นะครับแม่เพิ่นใหญ่ปานใดครับ
แม่เพิ่นนี่เป็นสายเอ่อเบิ่มพันล้านจ้ะแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบหก
นะครับ นะครับแม่เป็นลูกเบิ่มพันล้าน
แม่จ้ะ
นะครับสูงร้อยสี่สิบหก
จ้ะ
นะครับพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าเพิ่งแยกนมมาใหม่ๆเลยครับพี่น้อง
แม่จ้ะ
นะครับผมแต่ว่าเนื้อตัวลำคิง นะครับหน้าตาสวยนะครับกระดูกแข้งขาดีเลยครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับไว้แค่
ไว้แค่เจ็ดเดือนจ้ะ
เจ็ดเดือน
แม่จ้ะ
นะครับผมงามๆยิ่งสี่นะครับแบ่งปันพี่น้องเข้าไว้หลายเป็นไดครับ
ราคาเปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพันบาทจ้ะ
สามหมื่นเจ็ดพันบาท
แม่จ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้คือเก่าเลยจ้ะ
เหมือนเดิมครับพี่น้องนะครับเบิ้งครับสวยๆเลย นะครับพี่น้องเดี๋ยวหมุนหน้าเพิ่นมาเบิ้งทั้งพี่นะครับผม
หู้เชื่องจะเป็นตะเลี่ยงดีควายหน่อยตัวนี้
ให้พี่น้องเบิ้งทั้งหน้าตาหน้าเขาเพิ่น นะครับหน้าตาสวยเลยครับนะครับ
จ้ะ
เขาเปิดนะครับพี่น้องเบิ้งครับนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับตัวนี้ หนางามๆนะครับพี่น้อง
แม่จ้ะเขาก็เปิดสมัยใหม่แล้วจ้ะ
นะครับ หูใหญ่ใบตองสาดครับผมเบิ้งครับ อ่องคอเอิกมะพร้าวแข้งขานะครับกีบเล็บกีบเท้าสวย นะครับผม นะครับเดี๋ยวหมุนมาทั้งท้ายพี่น้องเขาเบิ้งนะครับผม นะครับเบิ้งรอบๆเลยครับพี่น้อง ลักษณะท่าเดินท่ายางเพิ่นนะครับผมบันท้ายหางสวยๆนะครับ นะครับเบิ้งเอาครับพี่น้องบ่มีตำหนิไส้เนาะครับ
แม่จ้ะบ่มีตำหนิจ้ะรับประกันตำหนิรับประกัน
นะครับ ผมรับประกันตำนี้ให้
แม่นจ้ะ
นะครับ พี่น้องเบิ้งเอานะครับ ความสวยงามของเพิ่น
จ้ะ
นะครับแม่สาวน้อยนะครับ เดี๋ยวทวนรายละเอียดให้พี่น้องเขาเบิ้งครับ
จ้ะตัวนี้เป็นสาวน้อย ลูกสาวของพ่อเจ้าไม้จ้ะอายุเจ็ดเดือนกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบจ้ะ
นะครับ
เปิดไว้ที่สามหมื่นเจ็ดพันบาทจ้ะ
ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน บาท
แม่นจ้ะ
นะครับ ผมราคานี่เปิดให้พี่น้องคือเก่าครับ ต่อรอง
ราคานี่ต่อรองได้จ้ะสอบถามกันได้เลยจ้ะ
จัดส่งให้ฟรีคือเก่า
แม่นจ้ะแถมบักกะดิ่งงามๆให้ไปใส่คือเก่าเลยจ้ะ
นะครับยุคไก่ยุคไก่กับโทรมาสอบถามรายละเอียดกันได้ครับพี่น้อง
จ้ะ
นะครับเขาพาไปเบิ้งนะครับกับรายการต่อไปครับ
จ้ะ
มาเบิ้งกันต่อนะครับกับรายการที่สามนะครับ ตัวนี้เอารายละเอียดไปนะครับ
จ้ะ ตัวนี้เป็นสาวน้อยลูกสาวของท้องสุกแล้วจ้ะ
นะครับ ลูกสาวพ่อทองสุข
แม่นจ้ะอายุเจ็ดเดือนที่เขาแปดเดือนแล้วจ้ะ
นะครับสูงไรเป็นไหนครับ
สูงอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบจ้ะ
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับผม
แม่นจ้ะ
ตัวนี้สาวน้อยนะครับฟันน้ำนมนะครับ
แม่นจ้ะ
เพิ่งแยกแม่มาไม่ไหมคือกันเลยครับพี่น้องตัวนี้นะครับ ตัวนี้เพิ่งสนเข้าไป
แม่นจ้ะพึ่งสวนเข้าไม่ไหมเลยจ้ะ
นะครับ พี่น้องเบิ้งครับเนื้อตัวลำคิงเพิ่นนะครับ ตัวนี้มาเด่นในเรื่องหน้าตาเนาะครับ
แม่นจ้ะ
หน้าตาหน้าเขา นะครับค้นเขาเปิดกว้างเลยครับตัวนี้ นะครับ พี่น้องเลี้ยวมานี่ นะครับสวยเลยหน้าตาเพิ่น
จ้ะนะเขาเปิดดี
นะครับ งามๆนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ ตัวนี้ครับพี่น้องผู้ใดกำลังมองหาควายสาวน้อยเอาไปพัฒนาสายเลือดดีๆ นะครับ ตัวนี้ พันธุกรรมของพอท้องสุก
จ้ะ
นะครับ ตัวนี้ครับผมรายการที่สามนะครับงามๆมีสี่แบ่งพี่น้องเข้าไปหลายเป็นไหนครับ
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นเก้าพันบาทจ้ะ
สองหมื่นเก้าพัน บาท
แมนจ้ะราคานี่ลดได้คือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง
นะครับ ราคาเปิดครับพี่น้องต่อรองสอบถามกันได้เหมือนเดิม
แมนจ้ะ
นะครับเดี๋ยวมาเบิ้งทั้งหน้าทั้งเขาเพิ่นชัดๆนะครับผม นะครับให้เบิ้งหน้าตาหน้าเขาเพิ่นนะครับพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทยงามครับพี่น้องนะครับโค้นเขาเปิดกว้าง
แมนจ้ะ
นะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ
จ้ะ
นะครับพี่น้องอ่องคอ ชัดเจนนะครับเอิกบักเผาใหญ่แข้งขากระดูกเล็บเท่า
จ้ะ แมนจ้ะ
นะครับ สวยงามเลย นะครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับบันท้ายหาง นะครับบ่มีตำหนิใส่เนาะครับ
บ่มีตำหนิจะรับประกันตำหนิเลยจ้ะ
ครับพี่น้องเบิ้งเอาสวยๆแบบนี้นะครับกับราคาเปิดไว้ให้พี่น้องต่อรอง
สองหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้จ้ะจัดส่งฟรีให้พร้อมด้วยจ้ะพี่น้อง
นะครับ เหมือนเดิมครับผมสวยๆเลยครับพี่น้องนะครับพี่น้องมีงบเท่าไหร่นะครับโทรมาคุยต่อรองสอบถามราคากันได้เนาะครับ
จ้ะ แมนจ้ะ
นะครับพี่น้องควายงามๆนะครับราคาเกษตรกรแบ่งปันพี่น้องเข้าไปเลี้ยงน้ำกัน
จ้ะ
นะครับมีอีกตัวหนึ่งนะครับ
แมนจ้ะมีอีกตัวหนึ่งจ้ะ
ไปเบิ้งกับรายการต่อไปครับ
จ้ะ
มาเบิ้งครับพี่น้องนะครับกับรายการที่สี่
จ้ะ
นะครับปิดท้ายครับ
ปิดท้ายด้วยนุ่มรอบอนาคตพอพันธุ์เลยจ้ะตัวนี้
นะครับนุ่มรอตัวนี้เลยครับพี่น้อง
แมนจ้ะ
หน้าตาท่อเราเลยนะครับว่ามันไอ้ตัวมังหันครับพี่น้องเพราะว่าทรงเขาเพิ่นมาทางเดียวกัน
จ้ะ แมนจ้ะ
นะครับเอารายละเอียดนะครับ
รายละเอียดตัวนี้เป็นลูกชายของเจ้าไม้จ้ะ
นะครับลูกชายเจ้าไม้
แมนจ้ะอายุเพิ่งได้สิบสามเดือนเลยจ้ะพี่น้อง
โอ้ครับพี่น้องเขายังกลมๆอยู่นะครับ
แมนจ้ะกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบจ้ะ
นะครับกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับพี่น้องตัวนี้แข้งขาจัดเต็มเลย
แมนจ้ะ
นะครับหน้าตาหน้าเขาโอ้ครับพี่น้องให้เบิ้ง นะครับความรอของหน้าเพิ่นนะครับก้มหน้าเพิ่นลงนะครับ นะครับพี่น้องเขาเบิ้งหน้าตานะครับพี่น้อง ตาแต้มชัดเจนนะครับผมเดี๋ยวจัดไล่ข่างพี่น้องเขาเบิ้งครับ นะครับพี่น้อง
เห็นหมูเขาคอกกระยาเขาของน้ำหมู
นะครับรอๆแบบนี้อนาคตพอพันธุ์นะครับผม
เมนจ้ะ
พันธุกรรมไว้หยักเลยครับพี่น้องตัวนี้นะครับแบ่งพี่น้องให้เวลาไปไหนครับ
ตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นสองพันบาทจ้ะ
นะครับสี่หมื่นสองพันบาทเท่านั้น
แม่จ้ะราคารถใดต่อรองกันได้คือเก่าเลยจ้ะ
ลดให้ได้เหมือนเดิมครับพี่น้องต่อรองสอบถามราคากันได้
จ้ะ
นะครับเบิ้งครับรอบๆตัวเพิ่นบันทายหางนะครับเนื้อหนังครับพี่น้องเอาไปบำรุงเพิ่นเอาจักน้อย นะครับผมเบิ้งครับรายละเอียดนะครับพี่น้องข่าวๆเด้อครับผมอยากชัดเจนกับพี่น้องสอบถามเพิ่มเติมทั้งไลน์ขอรูปเพิ่มเติมหรือว่า
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเขามาชมตัวจริง
หรือว่าสิมี จ้ะวิดีโอคอลทางไลน์มาเบิ่งก็ได้จ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งครับผมยางรอครับพี่น้องตัวนี้รายละเอียดก็คือลูกชายเจ้าไม้
แม่นจ้ะอายุสิบสามเดือนจ้ะกับความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบ
นะครับผม
เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งเลยครับพันธุกรรมดีๆแบบนี้สิครับพี่น้อง นะครับ รอๆแบบนี้ครับเอาไปเป็นอนาคตพ่อพันธุ์ครับพี่น้องเอาไปคุ้มฝูงหรือว่าไปเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตครับผม
แม่น จ้ะเปิดไว้สี่หมื่นสองพันบาทจ้ะ
ต่อรองกันได้เหมือนเดิม
จ้ะ
นะครับมื้อนี้มีมาฝากพี่น้องเขา
แม่นจ้ะ
นะครับสี่ตัวสี่รายการ
จ้ะ
นะครับมักแบบใดนะครับสนใจตัวใดก็สอบถามเพิ่มเติม
จ้ะ
นะครับหรือว่าเขามาชมตัวจริงได้ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องเขาไว้สมีแล้วครับผม
จ้ะ
นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี คอกน้องบีมคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ
นะครับกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า